เพราะมนุษย์ต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วพอมั่นคงเลยความมั่นคงไปแล้วอ่ะมันคือ safe zone เลยเลยไปแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นอาจมันอาจจะไปแบบเราเคยลองจินตนาการ ถ้าเกิดเรามีเงินเป็นหมื่นล้าน เราจะนำเงินนั้นไปทำอะไร ไปซื้ออะไรบ้างหนึ่งอะซื้อ iPhone กินชาบูไหมอุ้ยกินทุกวันเลยนะซุปเปอร์คาร์ลาโบกินี่ซื้อซื้ออะไรอีกอุ้ยอุ้ยยังไม่หมดเลย มีเวลาจำกัดแล้วเนี่ยมนุษย์อะฮะเวลาเขามีเงินเยอะๆเวลาเขาบอกว่าเขาอยากได้เงินเขาอยากรวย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 เนี่ยมันมีปริมาณจำกัดแต่ถ้าคุณรวยมากเกินไปมันเกิดความเครียดนะฮะถ้าเรามอบเงินให้คนคนหนึ่งเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ยเราต้องใช้หมดภายในวันเนี้ยอุ้ยตายวุ่นวายเลยนะบางคนบอกว่าพี่ไม่นะซื้อตึกซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อนั่นเวลาคุณได้เงินจริงๆคุณคิดว่าแบบคุณรับไหวไหมรับไหวไหมกับเงินมากมายขนาดนั้นแล้วคุณก็จะคิดต่อไปว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วกูจะกูจะซื้ออีกทำไมวะในเมื่ออ๋ออาหารครบแล้วเปิด member เนื้อกระทะไว้แล้วอ่ะรถก็มีแล้วเอาซื้อเครื่องบินใหม่ส่วนตัวจ้างกัปตันอ่ะก็ทำแล้ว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 กูจะบินไปไหนแล้วมันจะเกิดคำถามตามมาฮะเพราะมนุษย์ต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วพอมั่นคงเลยความมั่นคงไปแล้วอ่ะมันคือ safe zone เลยเลยไปแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วหลังจากนั้นอาจมันอาจจะไปแบบไปในเรื่องอำนาจไปในเรื่องอะไร ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงมากเลยที่ทำให้คุณเป็นคนที่ไม่น่ารักแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามีเป้าหมาย เรารู้จักพระเจ้า พระเจ้าสร้างเรามาพระเจ้านำมาคุณจะรู้ทันทีว่าคุณต้องการสิ่งเหล่านั้นไหมบั้นปลายชีวิตของคุณคุณจะไปไหน คุณตายคุณนำเงินกลับไปไม่ได้ถ้าเกิดคุณใช้เงินไม่ถูกวิธีแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณบริจาคคุณมีเงินคุณบริจาคบริจาคทำทำดีทำดีมันเป็นการงานเหล่านั้น คุณเอากลับไปได้ ถ้าคุณรู้จักอิสลามคุณจะรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้น เพื่อที่จะทำการงานที่ดี โดยใช้เงินได้ เงินที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าตรงนั้นก็สามารถทำดีได้ คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องแยกก่อนว่าคุณต้องการเงิน หรือคุณต้องการความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงมันมีหลายด้านนี่มั่นคงทางจิตใจก็ได้ นี่คือบททดสอบทุกอย่างในชีวิตที่มันฉันจน ฉันไม่เคยรู้จักคำว่าคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่เมล็ดกาแฟ ฉันไม่เคยได้กินฉันฉันจนนี่คือบททดสอบจบ คุณรู้ไหมฮะว่าคนที่เขาติด top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกที่มีเงินเกือบจะเท่าเงินที่ทั้งโลกรวมกันครึ่งหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรรู้ไหมเขาไปเครียดกับว่าเขาจะทำไงเขาหนุ่มขึ้นอ่อนเยาว์ขึ้น คุณเคยอ่านเรื่องของพ่อที่เอาเลือดของลูกมาลูกลูกแท้ๆลูกชายแท้ๆนะเอามาโอนถ่ายให้พ่อคล้ายๆฟอกเลือดหรือเปล่า แล้วเขาเชื่อว่านั่นคือทำให้หนุ่มขึ้น คนที่เขารวยมากๆจนสิ่งของเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะซื้อเนี่ยเขาอยากได้เวลาคืนฮะเขาอยากมีเวลาคืนหรือมีเวลาที่เพิ่มมากขึ้นอีกจากเดิมเขาอาจจะแบบเอ้ยเฉลี่ยแล้วเราเราเสียชีวิตที่เก้าสิบเขาขออีกสิบปีได้ไหมให้เขาหนุ่มขึ้น เพื่อต่ออายุขึ้นได้ไหมเพื่อจะได้ใช้ชีวิตใช้ความสุขชั่วคราว ความสุขจอมปลอมเนี่ยกับเงินที่เขาหาได้เนี่ยแต่ว่าเราเป็นผู้ศรัทธาเรารู้พระเจ้าคืออะไรเรารู้ความสุขที่แท้จริงคือสวรรค์สวรรค์คือความสุขไม่รู้จบวิ่งได้ไม่รู้จบไม่มีเหนื่อยไม่มีหยุดพักกินเท่าไหร่ก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้นั่นคือความสุขที่แท้จริงเรารู้อยู่แล้วอีกครั้งนะครับเวลาเราซูมเอาออกมา เรามีเงินซื้อของซื้อของจนพอแล้วเราจะไปเรื่องในเรื่องเวลาและอยากได้เวลาคืนฉะนั้นจะพูดไงคือเงินมันไม่ได้มูลค่าที่สุดที่สุดที่สุดณตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมให้มูลค่าที่สุดให้กับคุณได้ก็คือเป้าหมายที่แท้จริง ทางเดินที่แท้จริง ตายแล้วไปไหนเราจะโดนอะไรบ้าง ผมว่าเนี่ยองค์ความรู้ basic basic concept เนี่ยที่คุณมัน make sense อยู่แล้วนี่คือมูลค่าที่แท้จริง มูลค่าที่แพงที่สุดที่ผมสามารถมอบให้คุณได้และถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ รายละเอียดมากกว่านี้ทักมาในเพจสำนักพิมพ์สไปกูลบอกว่าฉันกำลังสนใจอิสลามและฉันไม่รู้ชีวิตเนี่ยจนแล้วมันทำไมต้องจนทำไมมันเกิดอะไรขึ้น อยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ หรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวปัญหาในชีวิตที่หนักมากต้องการทางออกทักมาหาแอดมินเราบอกกับเราปรึกษาเราเรายินดีบริการขอบคุณครับ